โจทย์ข้อนี้บอกว่านะครับจากรูปกำหนดให้นะครับ ABC นะครับก็ตรงนี้ครับ ABC นะครับ สามเหลี่ยม ABC ตัวนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ จงพิสูจน์ว่าขนาดของมุมภายนอกของสามเหลี่ยม ABC รวมกันเท่ากับ360องศานะครับขนาดของมุมภายนอกก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขนาดของมุมภายนอกก็คือสีชมพูตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ช่วยพิสูจน์ให้ดูหน่อยว่าขนาดของมุมภายนอกไอ้สีชมพู3อันตรงเนี้ยนะครับ3รวมกันแล้วได้360องศานะครับในบทนี้ ถ้าจะพิสูจน์นะครับมันก็มีหลักการในการพิสูจน์ดังนี้นะครับเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของมุมตรงนะครับมุมตรงนะครับมุมตรง ก็คือตำแหน่งไหนครับที่เราจะมาใช้ความรู้เรื่องมุมตรงได้นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ที่สีแดงที่วงไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือมุมตรง ตรงนี้ก็คือมุมตรง นะครับแล้วก็ตรงนี้ลากไปตรงนี้ก็กลายเป็นมุมตรงนะครับมุมตรงนะครับ เรารู้คุณสมบัติของมันอยู่แล้วนะครับว่ามุมตรงมีมุม รวมเท่ากับเท่าไหร่ครับ180 องศานะครับ เขาเรียกว่ามุมตรงดังนั้น ก็คือตัวสีแดงที่ เมื่อกี้ระบายให้เห็นไหมครับสีแดงตรงนี้นะครับ คราวนี้มุมตรงมันมีในรูปนี้ที่ ครูฮิวโก้วาดไปก็มี3รูปใช่ไหมก็คือเอา180 องศาคูณด้วย3นะครับ ก็คือมุมตรงมีทั้งหมด3รูปก็เอา180คูณด้วย3เอา180คูณด้วย3ก็ได้เป็น540 องศานะครับก็คือมุมตรง3อันเนี้ย คือ มุมตรง3อันนี้รวมกันได้540 องศาแต่คราวนี้เราไม่ได้อยากจะรู้มุมตรงใช่ไหมเราต้องการจะรู้ไอ้ตัวมุมภายนอกก็คือสีชมพูนะครับดังนั้น เราต้องนำนะครับผลรวมของมุมตรงเนี่ยก็คือ540 องศาเนี่ยเอามาตั้ง แล้วก็ลบออกจากตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับลบออกจากตรงนี้ เราก็ไปใส่สีเพิ่มสีตรงนี้เข้าไป เห็นไหมครับ เราก็ไปใส่ตรงนี้ออกเป็นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้านะครับไอ้3อันนี้นะครับ มันทำไมครับมี คุณสมบัติ ที่มีมุมเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีมุมเท่ากับ180 องศานะครับเพราะอะไร ไอ้สีเขียวๆไฮไลท์เนี่ยก็คือเป็น มันคือมุมรวมนั่นเองนะครับเราก็ใช้คุณสมบัติของมุมรวมของ ภายในนะครับสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ มุมรวมภายในของรูปสามเหลี่ยมคือรวมกันได้180องศานะครับ พอเราได้นี้เสร็จปุ๊บ เอา540ตั้งแล้วนะ แล้วก็ลบออกจากมุมรวมภายในก็จะเหลือ360นะครับ360คืออะไรครับก็คือไอตัวมุม ที่เป็นสีชมพูนั่นเองนะครับรวมๆของสีชมพูทั้งหลายเนี่ย ในตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ รวมกันได้360องศานะครับ นี่ก็คือที่มาของ การพิสูจน์ สูตรว่า ขนาดของมุมภายนอกของสามเหลี่ยม ABC รูปนี้รวมกันได้360องศา